และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมฝึกฝนดาบเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน และภายใน หนึ่งร้อย วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครอยากรู้ก็เข้ามาดูคลิปนี้กันเลย ก็ดูคลิปนี้ลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ วันที่หนึ่งวันที่ผมตื่นเช้าแจ่มใสมาพบกับเพื่อนของผม มันก็คือไอ้นุ๊กมันเองนี่แหละเพื่อนซีผมเอง และทุกครั้งที่ตื่นมามันจะถามผมว่า
ให้เพื่อนกินไก่เปล่า
ด้วยความที่เพื่อนผมนั้นชอบกินไก่มากๆเลย ผมเลยถามว่าในตัวมีอะไรบ้าง ปรากฏว่าไม่มีอะไรสักอย่างเลย โล่งโจ้งเลย ผมเลยทำใจและก้มกุ้มว่าเช้านี้จะกินอะไรดี และไอเดียสุดบรรเจิดของไอ้นุ๊กก็คือ
ไปยืมดาบเข้ามาดิเพื่อน
โอ้โห สุดยอดเลยนุ๊กสุดยอดความคิดจริงๆเลยเฮ้ยผมเลยตัดสินใจออกจากบ้านไปเพื่อไปตามหาลุงสมิธลุงที่ทำอาวุธแก่ผมนั่นเอง จากนั้นผมก็ทำการคิดท่าไม้ตายของผมในการขอนั่นก็คือลุงสมิธผมขอร้องเลยครับผมขอดาบได้ไหมลุง และลุงแกจึงบอกว่า
เอาไปทำหอกอะไรเนี่ยฮะไอหลานรักเอ้ย
ผมจึงอ้อนวอนกราบตีนขอลุงขอนะลุงนะจนกระทั่งผมเห็นว่ามีคนอยู่ร้านของลุงด้วย และเมื่อผมหันไปมอง ปรากฏว่าผมเห็นชายชุดดำคนหนึ่งที่ดูเท่มากๆเลย ผมเลยถามว่าสวัสดีครับผม เขาไม่คุยกับผมเลย แต่ลุงแกบอกว่า
นั่นคือลูกค้าเราเอง เขาคือผู้เชี่ยวชาญในการใช้ดาบ
พอผมรู้ผมก็อึ้งเลย แต่ผมไม่สนใจ แต่ผมยังได้ดาบมากกว่า เฮ้ยลุงผมขอดาบนะลุงนะลุง
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้เอ้ยฉันแล้วคืนนะ
เมื่อลุงอนุญาตผมเลยทำการไปหยิบดาบมันสักเล่มหนึ่งโอ้โหขอบคุณมากครับลุงดาบเหล็กนี่แหละแจ่มที่สุดโอ้โหเป็นไงฝีมือลุงนี่มันเทพจริงๆเลยลุงเฮ้ยด้วยความดีใจนั้นผมก็ทำการรีบออกไปฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นไก่วัวหมูแกะ จากนั้นผมก็เอาดาบไปคืนลุงสมิธแล้วกลับบ้านอย่างสบายใจเฉิบแล้วก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณด้วยวันที่สองผมชักจะเบื่อสิกับชีวิตแบบนี้ที่ต้องล่าอาหารไปวันๆผมเลยพูดลอยๆว่าอยากเป็นเหมือนนั้นจังเลยอ่ะไอ้นุ๊กไปถามว่า
บ่นพึมพำอะไรอ่ะเพื่อนนะอยากเป็นเหมือนใครฮะไหนบอกดิ
ผมไม่เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์เมื่อวานขึ้นและนุ๊กก็บอกว่า
ถ้าชอบมากก็ไปเป็นเลซี่นักดาบของแกฮะ
ผมเลยถึงบางอ้อแล้วบอกเออว่าทำไมไม่เป็นตั้งแต่แรกวะเออผมมากไอ้นุ๊กเดี๋ยวไปก่อนนุ๊ก
เออโชคดีเพื่อนโชคดี
และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมเป็นนักดาบจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสำหรับการเป็นนักดาบนั่นก็คือชุดเกราะและอาวุธ และสิ่งที่ผมต้องทำนั่นก็คือ <sighs> ลุงสมิธผมขออุปกรณ์ได้ไหมลุงสมิธ
เฮ้ยไอหลานเวรนี่สักจะเอาทุกอย่างนะเฮ้ย
นะลุงนะนะลุงนะ
เฮ้ยเอาก็เอาไปดิไป
ได้ลุงโอ้โหขอบคุณมากไอ้ลุงน้ำตาจะไหลโอ้ยขอบมากลุงโอ้โหนี่ชุดเกราะนักรบนักดาบนี่ขอใส่กันนะนี่จุ๊บ โคตรเท่โอ้ยดาบชุดเกราะโอ้ยแม่มันดูเท่สุดๆไปเลยโอ้โหขอบคุณนะครับลุงสมิธโอ้ยเท่จังเลยวันที่สามโอ้ดูนั่นสินั่นมันหมูป่านะโอ้โหนี่มันเหมาะกับการต่อสู้เลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยแกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแข็งแกร่งมากโอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยนี่เรากระจอกเลยโอ้ยเฮ้ยฟันดาบยังไงฟันไม่เป็นโอ้ยโอ้ยขอโทษนะหมูโอ้ยโอ้ยดูมันลุมโอ้โหโอ้ยอย่าทำร้ายผมเลยโอ้หลังจากที่ผมจับดาบจับโล่แล้วมาสู้กับมันผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวมากๆเลยมันแข็งแกร่งเกินไปมันทำผมตายไปหนึ่งรอบเนี่ย ในวันที่สี่ผมไม่รู้ผ่านไปกี่วันแล้วผมพยายามฆ่าหมูผมก็ตายทุกรอบแล้วก็ตายตายต่อไปเรื่อยๆผมรู้สึกทรมานกับการเป็นนักรบมากๆเลยอ๋อนี่มันผ่านไปกี่วันแล้ววะเนี่ยอ๋อทั้งวันทั้งคืนผมเอาแต่ฆ่าหมูฆ่าหมูแล้วก็โดนฆ่าบ้างฆ่าบ้าง มันช่างทรมานเหลือเกิน วันที่สี่สิบแปดในที่สุดผมก็ทำได้ผมทำการกำจัดหมูป่าอย่างง่ายดายเป็นเวลามากกว่าหนึ่งเดือนที่ผมนั่งฝึกฝนแต่หมูป่าในที่สุดผมก็ทำมันได้ วันที่ห้าสิบหกเป็นเวลามากกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผมฝึกฝนกับหมูป่าจนผมเชี่ยวชาญในการฆ่าหมูป่าซะแล้วอุ้ยสุดยอดจังเลย จากนั้นผมมีแผนว่าจะไปที่ป่าแห่งหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองให้เก่งมากขึ้นกว่านี้วันที่หกสิบวันนี้ผมนั้นกำลังเข้าป่าอยู่จู่ๆผมก็ทำการเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าโจรป่าซึ่งมันกำลังปิ้งไก่กินอยู่จากนั้นโจรคนหนึ่งเห็นผมผมเลยทำการเข้าไปต่อสู้อย่างเมามันที่มันนี่สิเว้ยไอ้พวกกระจอกนี่เนี่ยโอ้โหไม่เหมือนหมูป่าเลยกระจอกจริงเลยอีนี่แน่นี่แน่ วันที่หกสิบสองผมได้ทำการฆ่าโจรป่าหมดเลยปรากฏว่าเงินมันเยอะมากๆเลยผมเลยคิดว่าอาจจะช่วยปล้นเฮ้ยอาจจะช่วยเหลือคนที่ผ่านทางทางนี้มาก็ได้โอ้โหแม่พวกโจรชั่ววันที่หกสิบสี่วันที่ผมกำลังนั่งปั๊มโจรนั้นปรากฏว่าผมเห็นใครบางคนนั่นก็คือหัวหน้าโจรนั่นเองมันมีอาวุธที่ร้ายกาจมากๆเลยเรียกว่าพี่โจรใหญ่ผมเลยทำการไปเซฮายสักนิดนึงปรากฏว่าเขามาหาเรื่องผมก่อนผมเลยทำการไปหาเรื่องเขาเอ้ยสุดแน่ๆเนี่ยโอเคแต่ว่าการต่อสู้เขาอย่างเมามัน เมื่อผมจัดการพี่แกเสร็จพี่แก drop ดาบใหญ่ไปด้วยโอ้โหเป็นดาบที่โอ้โหใหญ่เกินที่แบบโอ้โหสุดยอดเลยน่าจะมี damage แรงแน่ๆเลยแล้วเหมือนพี่แกจะ drop พลังวิเศษไปด้วยเดี๋ยวซิมันคือพลังอะไรโอ้โห มันคือ fireball มันน่าจะโหดแน่ๆเลยไหนลองดูซิโอ้โหรับไปนี่โอ้โห ไฟไหม้ป่าโอ้ยอันนี้ไปกินโอ้โหดาบแรงมากๆสามทีตายโอ้โหสุดยอด วันที่หกสิบห้าแล้วไอ้ผมกำลังเดินทางนั้นผมได้ทำการเจอฝูง orc จำนวนหนึ่งโอ้โหอืมไหนดูสิดาบของเกสู้กับฉันได้หรือเปล่าผมเลยการเข้าไฟอย่างเดือดผลปรากฏก็คือโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอะไรให้ผมพี่โอ้ยโอ้ยอย่าอะไรให้ผมพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยไปก่อนไม่ไหวไม่ไหวหลังจากที่ผมนี่หูสุหูซุนมาโอ้โหเกือบตายจนกระทั่งผมมาเจอคนคนหนึ่งนั่นก็คือลูกค้าของลุงสมิธนั่นเองและพอผมเข้าไปหาลุงแกก็บอกว่าเจ้าหนู ข้าคือปรมาจารย์แห่งดาบจากนี้ไปข้าจะสอนเจ้าเป็นเวลาหนึ่งเดือนผมตกใจเล็กน้อยแล้วบอกว่าฮะเอาเอาจริงเหรอลุงนี่ลุงจะสอนผมจริงเหรอเอาละเจ้าหนูเจ้าหนูไม่ต้องพูดมากเอาละทำตามฉันซะดีๆนะเอาละ sit up หนึ่งร้อยครั้ง วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง squat ร้อยครั้ง แล้วก็วิ่งสิบกิโลแล้ววิ่งตกเขาหนึ่งร้อยครั้งเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสิลุงผมไม่เข้าใจลุงเอ้ยทำหน่อยดิเร็วเร็วปฏิบัติเร็วตั้งหนึ่งเดือนเลยลุงเร็วเดี๋ยวนี้เร็วเฮ้ยนี่ทำจริงเนี่ยโอ้โหใครให้มาสอนโดดเขาดิฮะเอ้ยทำเถอะนานะมันได้ผลได้ผลจริงลุงอ่ะเอาก็เอาวะเฮ้ยเฮ้ยเอาละเตรียมตัวสามสองหนึ่งไปเอ้ย วันที่เก้าสิบห้าโอ้ยโดดนี่ต้องหนึ่งเดือนเอ้ย เฮ้ยในสุดเฮ้ยเต็มปล่อยสักทีเฮ้ย ว่าแต่อาจารย์หายไปไหนวะเนี่ยแล้วนี่มันกล่องอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้นี่มันของขวัญจากอาจารย์แน่ๆเลยโอ้โหไอ้ตะแก่เอ้ยโอ้โหแต่ของโคตรดีอุ้ยมันม่วงทั้งตัวเลยโอ้โหโอ้ยเท่สุดๆเลยเอาล่ะได้เวลาล้างแค้นแล้วหลังจากที่ผมฝึกไปแล้วหนึ่งเดือนผมนั่งแข็งแกร่งขึ้นมากทั้งถึกทนนานและตีแรงด้วยโอ้ยก็มาดิครับเหมือนลอยเวนจากนั้นผมก็การต่อสู้อย่างเมามันโดยให้มันกระทืบผมไปเฮ้ยไม่ใช่ผมนี่กระทืบมันสิอืมมาดิครับหลังจากที่ผมทำการกระทืบมันเสร็จแล้วผมทำการไปเอาดาบมันมาที่มันปกป้องเอาไว้อยู่โอ้โหนี่มันดาบแล้วเนี่ยดาบ อาร์ จี บี ไหมเนี่ยโอ้โหความสามารถของมันก็คือในการพุ่งชนใส่ศัตรูและดาบนี้มันเจ๋งมากๆเลยมันทำให้ผมนั้นสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ทุกรูปแบบวันที่เก้าสิบแปดวันนี้ผมได้ทำการฆ่าออกไปทั้งวันทั้งคืนเลยเพื่อชินมือกันที่ผมฝึกทั้งวันทั้งคืนแหมรู้สึกคุณมือสักทีพอเสร็จกับออกเสร็จแล้วผมก็ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือบอสของออกนั่นเองโอ้โหอะไรอะยักษ์ใจเกเรเฮ้ยมันคุ้นๆนี่เนี่ย จากนั้นผมก็การเข้าไปไฟเขายิงเอามันเขาแข็งแกร่งมากใส่เอาใส่เอาเลยโอ้โหสมแล้วเป็นยักษ์ใจเกเรจริงเลยโอ้ยทำหนุกครับพี่ หลังจากที่ผมฆ่ายักษ์เสร็จแล้วผมได้ทำการได้ดาบใหม่มานั่นเองนั่นคือดาบสุดโกงที่สามารถ warp ไปตุยได้เอ้ย warp ไป warp ไปข้างหลังของศัตรูได้อืมของมันโกงจริงเลยอืม warp เข้า warp เข้านี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยนี่วันที่เก้าสิบเก้าผมได้ทำการเข้าไปในที่แห่งหนึ่งที่นั้นบอกว่าที่นั่นมีหน้าตาที่แข็งแกร่งสุดอยู่ผมเลยการเข้าไปข้างในที่นั่นโอ้ สว่างและใหญ่จริงเลยแม่ไหนหน้าตาแข็งแกร่งสุดไหนดูซิว่าหน้าตาเป็นเกเออ ท่านอาจารย์พอผมจะเข้าไปถามการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น เฮ้ย ท่านอาจารย์ทำอย่างนี้ทำไมท่านอาจารย์ถ้าเจ้าไม่สู้กับข้าเจ้าก็ไม่วันแข็งแกร่งขึ้นหรอกนี่แน่นี่แน่แต่ถึงถึงแม้อาจารย์ตายผม ไม่สนเจ้าต้องฆ่าข้าได้ระหว่างการต่อสู้ผมก็สงสัยมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ทำไมอาจารย์ถึงต้องทำอย่างนี้ด้วยแต่เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นผมยังทำอะไรไม่ได้นอกจากสู้ต่อไป สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะชนะอาจารย์และก่อนที่ผมจะฆ่าอาจารย์นั้นอาจารย์พูดว่าฝากที่เหลือด้วยนะ อาจารย์ และนี่คือเรื่องราวของผมการฝึกใช้ดาบเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันหากเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันนะครับผม